รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ระนาดเอกคือหัวใจของวงดนตรีไทย เป็นเครื่องดนตรีที่สื่อสารความรู้สึกผ่านเสียงที่ก้องกังวานและทรงพลัง มันเป็นเครื่องมือที่ไม่เพียงแต่สร้างเสียงเพลง แต่ยังบอกเล่าเรื่องราวและอารมณ์ในทุกจังหวะที่บรรเลง ระนาดเอกเปรียบเสมือนสะพานที่เชื่อมโยงระหว่างความเป็นไทยในอดีตกับปัจจุบัน เสียงของมันไม่เพียงแต่ขับกล่อมผู้ฟัง แต่ยังสะท้อนถึงจิตวิญญาณและความงามของวัฒนธรรมไทย เป็นเสียงที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ผ่านมือของนักดนตรีผู้มีจิตศรัทธาในศิลปะดนตรีไทย ความงดงามและความหมายของระนาดเอกยังคงดังก้องในใจผู้คน เป็นเสียงที่ไม่มีวันจางหายไปตามกาลเวลา
มันเกิดความทรงจำทุกอย่างมันย้ำคิดย้ำทำตรงนี้มันไม่ต้องอะไรมากมายเลยผมไม่เคยต่อเพลงเลยผมเรียนรู้ด้วยตัวเองตลอดสวัสดีครับผมอาจารย์ขุนอิน โหมโรงครับ พ่อแม่ ลุงป้าน้าอาเนี่ยเป็นคนดนตรีหมดเลยจำความได้ว่าพูดได้หรืออะไรได้อะก็เป็นดนตรีเลยไม่รู้ตัวแล้วการเรียนรู้ตอนเด็กผมอะพ่อผมเขาไปประชันนะไปประชันระนาดแบบโหมโรงอะไปประชันผมก็เด็กๆ3 ขวบไปงานก็ตามไปด้วยตามด้วยเพราะอะไรเพราะว่าพ่อไปตีระนาดแม่ไปร้องไม่มีคนเลี้ยง ก็เตงผมไปด้วย เห็นทุกอย่างนอนในวงมันเกิดความทรงจำทุกอย่างมันย้ำคิดย้ำทำตรงนี้มันไม่ต้องอะไรมากมายเลยผมไม่เคยต่อเพลงเลยผมเรียนรู้ด้วยตัวเองตลอด จนกระทั่งวันหนึ่งมีรายการทีวีติดต่อมาตอนผม5 ขวบกว่าติดต่อมาให้ไปเดี่ยวระนาด ออกมาปุ๊บมีเหมือนกับมีเด็กอะแมวมองดารา มีเด็กเขาคืนไปมันขาดอะไรผมไม่แทนมารายการวันอาทิตย์ on air สดผมก็เริ่มต่อวันจันทร์รู้ก็เริ่มต่อเพลง จากพ่อผม เพื่อไปออกรายการทีวีซึ่งต่อแป๊บเดียวได้แล้ว ก็เดี่ยวระนาดเชิดนอก ก็คือฉากที่ผมตีในโหมโรงอ่ะฉากแรกเลยที่มีพายุอ่ะเล่นทับเพลงแล้วเนี่ยคือเพลงนี้เลยผมตีต่อแต่เด็กแล้ว พอเริ่มโตก็เริ่มที่เรียนเพลงครูเพลงพวกที่ผมพยายามไม่จำเลยนะไม่จำเลยแล้วมาต่อพ่อผมค่อยๆจำเรียนรู้มาเรียนรู้เพลงชั้นสูงมันดูเวอร์นะแต่ถ้าเข้าใจผมอะในชีวิตผมไม่เวอร์นะลูกศิษย์พ่อซ้อมเพลงที่บ้านบ่อยๆก็ตีให้เราฟังย้ำๆย้ำๆอย่างนั้นน่ะไม่แปลกที่จำเองได้ การเป็นนักเอกชั้นครูนะมันต้องสะสมมันอยู่ๆมาเป็นครูไม่ได้นะครับทุกคนนะครับมันต้องแบบเรียนรู้ด้วยตัวเองเล่น เพื่อความ บันเทิงความสนุกสนานกระทั่งเรียนรู้เพื่อเอาวิชาความรู้จริงๆจังๆ แต่งเพลง สะสมปัญญา อะไรหลายการเรียนรู้มันหลายๆอย่างนะมันตกผลึกออกมาแล้วเนี่ยมันถึงจะเป็นครูบาอาจารย์เขาได้ ก็มีกองถ่ายทำภาพยนตร์เขาบอกว่ามาขอ casting คือตอนนั้นที่บ้านผมอาจจะมีเด็กที่มีฝีมือเก่งๆยุคนั้นนะเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วอ่ะเก่งมากๆเขาก็เลยมาขอดู มา casting ครับระหว่างที่ถ่ายทำอยู่เด็กผมมันไม่รู้เขาก็ไม่รู้เรื่องจะตียังไงอ่ะก็ผมก็ไปสอนเขาเอ้ยตีอย่างนี้เนี่ยอย่ามองกล้องนะนี่บอกว่ากล้องเขาจับผ่านมาเจอผมพอดีบังเอิญว่าเขาก็หาตัวแสดงละครที่ชื่อขุนอินอยู่แล้วใช่ไหม ก็เลย เห็นก็เลยชอบเขาบอกเขาชอบตรงที่มันแบบ ชอบแววตา ดูแล้วมันดุแล้วก็ชอบแบบตีแล้วแก้มกระเพื่อมได้เขาสนใจมากเขาก็แนะนำ ให้ผมมาแสดงผมปฏิเสธก่อนเพราะว่าผมเป็นครูนะเป็นครูเป็นข้าราชการครูอยู่เขาก็หาตัวไปเรื่อยๆจนเขาหาไม่ได้จริงๆเขาบอกว่าอาจารย์เป็นคนที่เหมาะสมที่สุดทีนี้เขาบอกว่าให้ผมทำเพลงฝั่งที่เป็นตัวโกงอ่ะขุนอินอ่ะผมก็สนใจตรงนี้มากกว่าก็เลยรับโอเครับเข้าไปรับไปได้ทำเพลงด้วยแสดงด้วยผมก็ไม่รู้เรื่องเลยเนื้อเรื่องเป็นยังไงก็ไม่เข้าใจเรื่องเป็นยังไงก็เอาให้ทำอะไรก็ทำพูดง่ายๆให้ทำอะไรก็ทำไปแอคท่าตีเบ่งเนี่ยตีก็ทำไปแค่นั้นเองพูดอะไรก็พูดไม่เยอะบทบาทที่รับเนี่ยมันเป็นนักระนาดเอกแล้วเราเป็นนักระนาดเอกจริงๆซึ่ง character ตรงด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบทำให้ดูดีทุกอย่างประกอบกับทีมงานเขาเก่งแล้วบทบาททุกคนข้างเคียงมันก็รับส่งกันดีหมดจะเป็นภาพยนตร์ที่ดีมากๆเรื่องนึง ผมว่าเล่นหนังมันก็ไม่ยากเย็นนะประกอบกับภาพยนตร์ที่เล่นเรื่องเนี่ยไม่มีบทพูดมากส่วนที่ยากคือ การทำเพลง แล้วเราต้องไป lip sync ตัวเราเองอ่ะต้องตีตามให้ได้ที่ระนาดบางครั้งมันมี improvise อ่ะมันก็ยากที่ประกบคือยากตรงที่เราต้องเล่นตามตัวเอง คือพูดง่ายการถ่ายทำภาพยนตร์ต้องมีความอดทนสูง เราไม่เหมือนเล่นละครนะเล่นละครก็แบบสื่อสารตรงๆนี้เลยแล้วพูดตอบโต้กับคนที่อยู่ในบทบาทของเราแต่ในหนังเนี่ยเล่นกับกล้องอย่างเดียวเลย มันทำให้การส่ง inner มันยากส่งอารมณ์ถึงกันมันยากเพราะว่ามันไม่มี การ ตอบโต้ด้วยอารมณ์ยิ่งฉากตีมันต้องละเอียดมาก ถ่ายผมคนเดียว1วันถ่ายวงผมอีก1วัน แล้วก็ไปถ่ายรวมกับพระเอกเป็นมุมกว้างอย่างเงี้ยอีก1วันซึ่งมันก็ยากมันคนดูเข้ามารู้เยอะแยะไปหมดมันก็ผมว่ามันยากการถ่ายทำมันก็ยากนะอย่างฉากแรกที่ขุนอินออกมันก็เป็นพัดลมตัวใหญ่ๆสาดเข้ามามีรถดับเพลิงเอาน้ำเข้ามาแล้วก็ให้มันลมเข้ามาเงี้ยมันก็เป็นการสมมุติจำลองเพื่อให้มันดูสมจริงสมจังผมก็ตีกับพระเอกอยู่ตรงนู้นพระเอกอยู่อีกฝั่งนึงอ่ะไม่มีตัวเลยยากในการส่งอารมณ์อะไรเงี้ยแต่ว่าพระเอกอ่ะเขาง่ายสำหรับการเล่น เขาเป็นพระเอกมาแล้วแต่เขายากสำหรับในการตีมันก็สวนกันแต่ทุกอย่างก็เสร็จที่ไม่ได้โดยดีแล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่ มีคนสนใจติดตามกันมาถึงทุกวันนี้นะ ผมแต่งเพลงของผมเองชื่อเพลงโหมโรงช่อผกาเพลงที่ใช้เล่นกับพระเอกประชันที่เป็นชันในวังอ่ะฉากสุดท้ายที่ผมแพ้แต่ว่าก่อนที่จะเชิดต่อตัว เพลงนั้นผมแต่งเอง ส่วนอีกเพลงหนึ่งที่พระเอกตีเป็นเพลงที่พ่อผมแต่งเพลงพ่อเพลงลูกมาสู้กัน เพลง jingle หรือเพลงโปรโมทอ่ะของภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นเพลงที่ว่าจีนตอกไม้ซึ่งเป็นเพลงที่พ่อผมแต่งขึ้นมาเขาได้รับแรงบันดาลใจจาก คนจีนมาทำงานไม้ ทำพวกโต๊ะเก้าอี้เนี่ยเสียงตอกไม้ปุ้งปังปุ้งปังปังปังเนี่ยแล้วเขาเป็นความที่เป็นคนจีนสมัยก่อนอ่ะเขาจะเปิดอุปรากรจีน อุปรากรจีนก็คืองิ้วอ่ะก็ตั้งอี้ แล้วตีนปอกไม้กับเสียงดังปุ้งปังปังมาปุ๊บพ่อผมก็ได้แรงบันดาลใจจากตรงนั้นมา แล้วมาแต่งเป็นทำนองจีนตอกไม้ แล้วภาพยนตร์โหมโรงก็เอามาให้พระเอกตีฉากที่ประชันครั้งสุดท้ายที่ขุนอินแพ้แล้วแต่เป็นเพลงแรกเลย พอภาพยนตร์ออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็เลือกเพลงเนี้ยเป็น jingle ของหนังเป็นเพลงโปรโมท ก็มีประชันจริงๆซึ่งตอนนั้นหลวงประดิษฐ์ไพเราะเขาประชันกับพญาสนอ เขาก็สู้กันแบบดูเดือดมากตีกันแบบว่านานมากอ่ะตีกันเอาชนะกันไม่ยากมากพอชนะปุ๊บชนะเฉือนกันนิดหน่อยก็มาตัดสินด้วยปี่ พอเป่าปี่ปุ๊บหลวงประดิษฐ์ไพเราะตอนนั้นสู้ไม่ได้สู้อย่างไม่ได้ก็คือเก่งกันคนละอย่างกันพญาสนอดุริยางค์ก็คือขุนอินอ่ะคือคู่ปรับตัวตรงของครูสอนครูสอนที่ปรับบรรเลงก็คือเจ้าสอนในหนังอ่ะคู่ปรับจริงๆเขาคือตัวจริงนะ คือพญาสนอดุริยางค์
การประชันปี่พาทย์เป็นการประลองฝีมือทางดนตรีที่แฝงด้วยจิตวิญญาณและความมุ่งมั่นของนักดนตรีไทย เป็นเวทีที่ไม่เพียงแต่แสดงความสามารถทางเทคนิค แต่ยังเป็นการถ่ายทอดอารมณ์และจิตวิญญาณผ่านเสียงดนตรีที่กระทบใจผู้ฟัง การประชันปี่พาทย์เป็นช่วงเวลาที่ทุกโน้ตและจังหวะถูกบรรเลงด้วยความตั้งใจอย่างที่สุด การประชันไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขัน แต่เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้และศิลปะที่สะท้อนถึงความรักและความศรัทธาในดนตรีไทยอย่างลึกซึ้ง เป็นช่วงเวลาที่ดนตรีกลายเป็นภาษาที่เชื่อมโยงหัวใจของนักดนตรีและผู้ฟังเข้าด้วยกันในห้วงเวลาหนึ่ง ที่เสียงเพลงจะอยู่เหนือคำพูดใดๆทั้งสิ้น
การวัดผลแพ้ชนะประชันน่ะไม่มีการตัดสิน ประกวดมีการตัดสิน เราจะรู้ได้ยังไงส่วนใหญ่นะ คนที่เล่นเป็นตีเป็นน่ะเขาจะรู้ว่าใครเหนือกับใคร คนทั่วไปนะไม่รู้หรอกมันแพ้ชนะยังไง ทีนี้ภาพยนตร์ที่โหมโรงเห็นไหมเขาเลยทำไว้ว่าขุนอินทร์มือตายเงี้ย ไปต่อไม่ได้แล้วนั่นคือแพ้เลยจริงๆแล้วมันคือการสมมุติขึ้นมา จะให้สมมุติเพื่อให้คนดู รู้ว่าแพ้แล้ว แต่ที่จริงๆแล้วไม่มีหรอกครับเพราะว่าถ้าตีห่างในคนดูเขาจะรู้อยู่แล้ว นะครับเมื่อปีพ.ศ. 2537 ประกวด ชื่อว่ารายการแสงทิพย์ประลองปีพาทย์ปี 2537 เขาจะประกวดกันแบบ3 วันนะแบ่งเป็นสายนะ30 วงนะ ส่งเทปไปก่อนแล้วติดรอบ10 10 10 30มาประกวดกันในสายแต่ละสาย แล้วก็ชนะเป็นที่1ในสาย3 วงแล้วมาเจอกันตีสดๆอีก3 วงเนี่ยต่อหน้าพระพักตร์ของสมเด็จพระเทพ แล้วตัดสินบอกว่าผมชนะเลิศเป็นรางวัลที่ผมค่อนข้างภูมิใจนะได้รางวัลถ้วยเป็นถ้วยเงินพระราชทานรับจากพระหัตถ์พระเทพเลย สมัยนี้การประกวดจะถูกลดทอนมาเป็น เด็กๆนักเรียนมากกว่า เด็กๆมัธยม อย่างเงี้ยจะประกวดกันเยอะจริงๆแต่ว่าเป็นประกวดแบบเด็กๆฮะมืออาชีพไม่มีแล้วสมัยนี้ไม่มีประกวดมืออาชีพ ชีวิตเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเปลี่ยนแน่ๆเลยเพราะว่าอย่างน้อยสุดคือผมลาออกจากครูข้าราชการนะข้าราชการครูต้องลาออกเพราะว่าตอนนั้นงานมันเยอะมากครับ เขาจะเป็นต้องเลือกอ่ะ มันต้องเลือกมันวิถีชีวิตต้องเป็นแบบนี้ ก็ลาออกมาโดยชีวิตก็เปลี่ยนไปเลยเป็นนักดนตรีไทยอิสระอะไรเงี้ยครับรับทำงานที่เป็นอีเวนต์ต่างๆมากมายตอนนั้นนะฮะ เป็นประสบการณ์ที่ดี ได้ความคิดเป็นใหม่ขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยครับก็ดีครับ
ช่วงหน้าจะพามารู้จักกับบทเพลงที่ใช้ละเล่นในวงปี่พาทย์จากอดีตสู่ปัจจุบันจะยังคงเหลือมากน้อยเพียงใดต้องติดตาม